เปิดคอมเมนต์ก่อนแถลงของไฮโซแชมป์ก่อนที่น้ำหวานจะแถลงค่ะสำหรับเรื่องราวชีวิตคู่ของนางแบบและนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่สำหรับน้ำหวานเดอะเฟสกับสามีนักธุรกิจหนุ่มนอกวงการดรณัฐวุฒิมาแก้วที่ซอแววมีปัญหาหลังจากฝ่ายชายออกมาโพสต์รัวๆถึงมือที่สามทำเอาหลายคนจับตาว่าความสัมพันธ์ทั้งคู่นั้นจะลงเอยอย่างไงค่ะแต่ด้วยความที่ความแรงชัดเจนในสไตล์ของดรณัฐส่งให้เขากลายเป็นที่สนใจขึ้นมาในทันทีล่าสุดทางด้านน้ำหวานออกมาโพสต์รูปภาพผ่านทาง ไอ จี ด้วยข้อความที่ว่าวันนี้น้ำหวานพร้อมแล้วที่จะออกมาพูดในทุกๆเรื่องที่ผ่านมาเรื่องไหนจริงเรื่องไหนไม่จริงคนที่เงียบไม่ใช่คนที่ผิดเสมอไปพร้อมทั้งแชร์ข้อความไปยัง ไอ จี Story ค่ะก็เป็นข้อความที่ทำให้ชัดว่าทั้งคู่นั้นไปต่อด้วยกันไม่ได้ค่ะกับล่าสุดนี้ทางด้านของน้ำหวานเดอะเฟสได้ออกมาแถลงทั้งน้ำตาโชว์ใบหย่าเลิกกับผัวเก่าก่อนจะคบแฟนใหม่ยอมให้คนด่าโดนตราหน้ามานานหลังจากเลิกรากับสามีดรณัฐวุฒิมาแก้วตัดสินใจคบหาไฮโซแชมป์จิรัตน์ก่อนต่อมาทางด้านน้ำหวานเดอะเฟสเองสุดทนประกาศขอพูดความจริงพร้อมทั้งผุดแฮชแท็กคนเงียบไม่ได้เป็นคนผิดเสมอไปในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมเจ้าตัวนัดสื่อมวลชนขอเคลียร์ทุกประเด็นร้อนณโรงแรมแมริออตมาคีควีนพาร์คโดยงานนี้เจ้าตัวแถลงทั้งน้ำตาเดือดแบบมากๆเลยล่ะค่ะก่อนที่สาวน้ำหวานจะแถลงข่าวเธอก็ได้มีการออกมาลงภาพของเธอใน ไอ จี ซึ่งทางฝั่งของไฮโซแชมป์ได้มีการโผล่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวน้ำหวานด้วยคำว่าสู้ๆครับและทางด้านของ ไอ จี สามีเก่าอย่างดรณัฐก็มีการอัพ ไอ จี Story เป็นภาพอาหารอย่างผัดสตอกุ้งซึ่งงานนี้ไม่รู้จะเป็นการสื่อถึงอะไรหรือเปล่าค่ะไม่เรียกได้ว่าแรงมาแรงกลับจริงๆงานนี้จะเป็นยังไงคงต้องรอชมค่ะ